ห้า เทคนิคเลือกชุดเจ้าสาวที่ชอบให้เข้ากับรูปร่างที่ใช่จะมีอะไรบ้างนั้นไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับที่หนึ่งนะคะก็คือเจ้าสาวที่มีรูปร่างอวบแล้วก็ไม่สูงนะคะ เจ้าสาวที่มี ลักษณะหุ่นแบบนี้นะคะ ก็ควรจะเลือกชุดแต่งงานนะคะ ที่เป็นกระโปรงทรง A-line ค่ะ ที่มีความยาวพอดีกับปลายเท้านะคะ เพราะว่าถ้ายาวมากๆเนี่ยจะทำให้เราดูเตี้ยลงไปอีกค่ะ ส่วนเสื้อด้านบนนะคะ ควรหลีกเลี่ยงเสื้อคอปิดค่ะ เพราะจะทำให้เราดูตันมากขึ้นไปอีกนะคะ ทางที่ดีเนี่ยควรจะ หันมาใช้ลักษณะชุดแต่งงานที่เป็นคอวีนะคะ เปิดกว้างค่ะ ก็จะทำให้เราดูเพรียวมากขึ้นค่ะ สองนะคะก็คือว่าที่เจ้าสาวที่มีพุงค่ะ ว่าที่เจ้าสาวที่มีหุ่นลักษณะแบบนี้นะคะ ควรจะหลีกเลี่ยงเสื้อผ้าที่มีเนื้อมันวาวนะคะ เพราะจะทำให้ไปเน้นสัดส่วนของเราให้มันชัดเจนขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะใช้ชุดแต่งงานที่เป็นผ้าเนื้อนุ่มทั้งตัวนะคะ หรือว่าเป็นผ้าชีฟองจะดีกว่านะคะ และแบบชุดที่เหมาะกับสาวๆที่มีหุ่นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นชุดแต่งงานทรง A-line ทรงบอลกราว แล้วก็ทรง Empire นั่นเองค่ะ สามนะคะก็คือว่าที่เจ้าสาวที่มีปัญหาเรื่องหน้าอกเล็กนะคะ ก็เป็นเรื่องที่น่าปวดใจสำหรับสาวๆอย่างเราเลยใช่ไหมคะที่กับปัญหานี้ค่ะ แต่ว่าสาวๆก็อย่าเพิ่งหมดกำลังใจไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็มี ชุดแต่งงานหลายดีไซน์เลยค่ะที่เขาออกแบบมานะคะให้มากลบปัญหาเหล่านี้ของเราได้นะคะ ซึ่ง ชุดแต่งงานที่เหมาะกับสาวหน้าอกเล็กนะคะ ก็จะมีทรง Empire นั่นเองค่ะ โดยทรงนี้นะคะ เขาจะมีการออกแบบมาให้มีดีไซน์เอวสูงกว่าแบบอื่นๆค่ะ มีช่วงรอยต่อบริเวณใต้หน้าอกนะคะ เพียงเท่านี้สาวๆที่มีหน้าอกเล็กนะคะ ก็จะแลดูอวบอิ่ม ดูมีหน้าอกหน้าใจขึ้นมาทีเดียวเชียวละค่ะ สี่นะคะก็คือว่าที่เจ้าสาวที่มีลักษณะต้นแขนใหญ่นะคะสำหรับสาวๆที่มีต้นแขนใหญ่นะคะ ก็ควรจะเลือกชุดแต่งงานที่มีลักษณะมีแขนนะคะ อาจจะเป็นผ้าลูกไม้นะคะ เนื้อนิ่มบางเบาหรือเข้ารูปฟิตพอดีตัวนะคะ โดยการเลือกชุดผ้าลูกไม้ ผ้าซีทรูเรียบๆ ไม่มีลวดลายมาเป็นท่อนบนของชุดก็จะทำให้สามารถเพิ่มความมั่นใจให้ว่าที่เจ้าสาวที่มีต้นแขนใหญ่เนี่ยมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นค่ะ และข้อที่ห้านะคะ เจ้าสาวที่มีสะโพกทอร์นาโดนะคะ สาวๆควรจะเลือกชุดแต่งงานที่เป็นทรง A-line นะคะ เพราะจะทำให้เจ้าสาวไม่ต้องกังวลกับช่วงล่างตั้งแต่เอวลงไปจนถึงสะโพกนะคะ เพราะด้วยจุดเด่นของกระโปรงที่ค่อยๆบานออกตั้งแต่ช่วงเอวลงมานะคะ ก็สามารถช่วยอำพรางสะโพกของว่าที่เจ้าสาวที่มีหุ่นลักษณะนี้นะคะ ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเคล็ดลับดีๆที่แพรวได้นำมาฝากว่าที่เจ้าสาวในวันนี้นะคะสำหรับ เจ้าสาวท่านไหนนะคะที่กำลังมองหาชุดแต่งงานอยู่นะคะก็สามารถนำเทคนิคเหล่านี้นะคะไปปรับใช้นะคะแพรวเชื่อว่าว่าที่เจ้าสาวหลายท่านเนี่ยอาจจะนำเคล็ดลับเหล่านี้นะคะไปมองหาชุดแต่งงานที่เข้ากับตัวเรามากที่สุดได้เช่นกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณที่ติดตามชมกันนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ